สวัสดีค่ะ เยป้านาแป้นเสียงปั่นมาอีกแล้วค่ะพอดีแบบอย่างที่ป้าพูดไปเมื่อวานเนาะเห็นข่าวก็รู้สึกไม่สบายใจก็อยากจะมาให้กำลังใจทุกคนนะคะสู้ๆนะคะ ป้าก็นักสู้คนนึงนะบางคนอาจจะมองเผินๆก็อาจจะมองว่าเอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรที่แบบ ดูเดือดร้อนหรือไม่สบายใจ มีค่ะแต่มันอยู่ข้างในเลยแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วทุกรูปแบบแล้วอายุปูนนี้จะนะไม่เจอปัญหาไม่เจอวิกฤตเป็นไปไม่ได้ ก็คือเพียงแต่ว่าเหมือนที่ป้าบอกไปบ้านทุกบ้านมีประตูทางออกปัญหาทุกปัญหาก็ต้องมีทางออกใช่ไหมคะแต่ในขณะนั้นเราอาจจะมองไม่เห็นทางออกซึ่งป้าก็เคยผ่านมาหมดแล้วค่ะ วิกฤตที่หนักที่สุดก็ปีนี้นะคะ บริษัทที่เปิดมาเป็น10 ปี ไปไม่ไหวขาดทุนเจ๊ง ก็ต้องปิดทั้งน้ำตาเลย นะคะ ป้าทำมาหลายอย่างนะ ทำงานบริษัทก็ทำโดนกลั่นแกล้งออกมาอ่ะ มาขายเสื้อผ้า เจ๊ง ขายเครื่องสำอางเจ๊ง
ไปว่า
เปิดร้านอาหารก็เคย
ถ้าเราทำแบบนั้น
เจ๊ง
ใครบ้างที่จะเสียใจ
เจ๊งทุกอย่างทำอะไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลยจนอายุปูนนี้แล้วเนี่ย
ป้าก็ยังมีคุณแม่อยู่ หน้าแม่เรามาก่อนนะย้อนไป แม่เราต้องเสียใจแน่เลยแล้วแม่เราจะอยู่
ท้อแต่ไม่ถอย เปิดบริษัทเนี่ยค่ะที่เพิ่งปิดไปเนี่ย ก็เจ๊งคอมเปิดมาเป็น10 ปีเมื่อก่อนกำไรดีอู้ฟู่ ปีนี้ ไม่ให้ปีนี้หรอกขาดทุนมา หลายปี2-3 ปีเนี่ยขาดทุนมา ลูกค้าเขาย้ายฐานไปต่างประเทศไปนู่นลงเราพม่าเขมรกันหมดแล้ว ไม่รู้จะไปขายใครเจ๊งค่ะ แล้วถามว่าป้าเคยคิดสั้นไหม เคย เวลาที่เราคิดสั้นเนี่ยเราจะวนเวียนอยู่แต่กับปัญหาเดิมๆคิดวนไปวนมาเครียดไปเครียดมาเหมือนหาทางออกไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ป้าหลุดพ้นจากตอนนั้นคือเดินออกมาจากปัญหาสมมติกำลังร้องไห้อยู่ดีๆเหมือนคนบ้าเลยนะ ลุกผึบออกมา แล้ว ก็ไปเล่นกับน้องหมาอย่างเงี้ยเล่นกับนกเล่นกับห่านอะไรไปเรื่อย แล้วเราก็มองย้อนหลังกลับไปว่า ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะใครบ้างที่จะเสียใจ อย่างป้าก็ยังมีคุณแม่อยู่ใช่ไหมคะ เราก็นึกถึงหน้าแม่เรามาก่อนเลยลอยมาก่อนเลยแม่เราต้องเสียใจแน่เลยแล้วแม่เราจะอยู่ยังไง กว่าท่านจะอุ้มท้องเรามานะคะ โอ้8-9 เดือนแล้วกว่าจะเลี้ยงเราโตมาจนแก่ <laughs> อีกใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ง่ายเลยอะ ป้าเชื่อว่าพ่อแม่ของเรารุ่นพ่อแม่ของเราก็ต้องเจอปัญหาแต่เพื่อลูกท่านก็ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมองปัญหา แค่ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คือตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะเราต้องสู้ต่อไปนะคะ พระอาทิตย์ยังตกทางทิศตะวันตกเหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็ขึ้นทางทิศตะวันออกมาใหม่เหมือนเดิมทุกวัน ถ้าเราสู้สักอย่างเนี่ยทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป เมื่อก่อนป้าก็เหมือนทุกคนแหละที่กำลังคิดแบบว่าไม่อยากจะสู้ เคยเป็นไม่ใช่ไม่เคยเป็นเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วก็อย่างที่ป้าบอกป้าถึงออกมาพูดได้ไงคะเพราะว่าป้าผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นณปัจจุบันจะล้มกี่ครั้ง ก็จะพยายามลุกให้ได้ทุกครั้ง นะคะเราจะคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังเรา ฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ เด็กๆรุ่นใหม่หรือว่าจะรุ่นเดียวกับป้าหรือรุ่นน้องหรือรุ่นลูกรุ่นหลานอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรให้คิดให้เยอะ นะคะ พ่อแม่บางคนแบบโมโหพ่อแม่ ลองนึกดูท่านดุเพราะท่านหวังดีกับเราไหมหรือว่าถ้าท่านดุแบบไม่มีเหตุผล เราก็มองซะว่านั่นคือเหตุผลของท่านเราก็มีเหตุผลของเรามันอาจจะไม่เข้าใจกันสักทีเดียวเราก็เดินผ่านจุดนั้นไปแล้วเดี๋ยวก็เดินกลับเข้ามาตรงนี้ใหม่แล้วมันก็ผ่านไปคือป้าผ่านมาแล้วจริงๆ ตอนป้าเกิดวิกฤตเปิดปัญหาใหม่ๆป้าก็เดินออกไปจากจุดนั้นขนาดกำลังร้องไห้อยู่ดีๆเนี่ยก็เดินลุกออกไปปุ๊บไปเล่นกับน้องหมาร้องไห้กับน้องหมาก็มีนะคะ น้องหมามันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกันแล้วเราก็เล่นกระโดดย่อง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 ของมันไปเรื่อย เราก็เนาะ มันก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยมันก็มีความสุขของมันเราก็ลองปล่อยวางทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาซะบ้างนะคะแล้วก็กลับมา ก็มองย้อนไปถ้าเราทำอะไรไม่ดีลงไปใครกันที่จะเสียใจ นะคะเพราะว่าถ้าเราทำแบบนั้นลงไปแล้วเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้เด็ดขาด โลกแห่งความตายโลกแห่งวิญญาณมีจริงไหมป้าก็ไม่รู้แต่ถ้ามันมีจริงเนี่ยเราย้อนเวลากลับมาคืนไม่ได้อะกลับมามีลมหายใจอีกก็ไม่ได้ เพราะว่าป้ายังไม่ตาย <laughs> ไม่รู้โลกวิญญาณมีจริงไหม แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่อยากตาย ยังอยากอยู่ดูแลแม่คุณแม่ต่อนะคะแล้วก็ยังอยากอยู่ทำความดีต่อไปอีกนะคะ ไม่อยากตาย เพราะฉะนั้น คิดให้มากก่อนจะตัดสินใจทำอะไรตอนนั้นเหมือนใจจะขาดเหมือนมันไม่ไหวโอ้ยป้าก็ผ่านมาแล้วค่ะ พอทำอะไรก็เจ๊ง นี่เงินก้อนสุดท้ายไงที่ป้าบอกก็มาเล่นค่าเงินก็ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าณเวลานี้ก็ยังพอได้ถูๆไถๆพอมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวบ้าง นะคะ ป้าเครียดป้าก็ไปดูคลิปตลก นะคะเนี่ยแล้วก็มาอัดทำ YouTube บ้าๆบอๆไปเรื่อยคนจะดูไม่ดูไม่เป็นไร คือเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำแค่นั้นมันก็เป็นมีความสุขแล้วค่ะใครจะด่าใครจะไม่ชอบก็ช่าง เอาหูเอานาเอาตาไปไล่ซะเอ้ย เอาหูไปนาเอาตาไปไล่แม่ พูดผิดแหละ นะคะเดินออกมาจากปัญหา แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป นะคะ สู้นะทุกคน ป้าเป็นกำลังใจให้จริงๆจากคนที่เคยแบบล้ม ล้มจนไม่รู้จะล้มยังไง นะคะแต่ก็สู้มาทุกครั้งจนถึงณปัจจุบันยังมีลมหายใจอยู่ก็ยังสู้ต่อนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปป้านะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ